สวัสดีค่ะ ฟ้างามนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับหัวข้อที่ฟ้าชอบมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำหอม ฟ้าเนี่ย ไม่ได้เป็นกูรูนะ บอกก่อนเลย ก็แต่ว่าสะสมน้ำหอมแล้วว่าเริ่มดมหลายๆกลิ่นก็ประมาณ สองสาม ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง Top ทรี Favorite นะคะสำหรับน้ำหอมสามกลิ่นที่อยากแนะนำหรือว่าเอาความชอบส่วนตัวละกัน ที่อยากจะใช้ในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เออไปเริ่มกันเลย ฟ้าจะอธิบายกลิ่นที่ฟ้า pick up ได้ละกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ถ้าให้ฟ้ามาไล่ว่า top note base note คืออะไรอย่างเงี้ย จมูกฟ้าไม่สามารถที่จะแบบว่าแยกได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะพยายามพูดถึงกลิ่นให้ได้มากที่สุดละกันค่ะ ก็ไปเริ่มกันเลย กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นแรกเป็นกลิ่นที่ famous for a reason ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าสมมติว่าใครที่ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร กลิ่นขยุ้มผ้าปู ขยุ้มเตียงเหรอ นี่ก็คือ Nina Ricci นะคะ กลิ่นชื่อว่า Lactus ถ้าพูดไม่ผิดนะคะ เราแอบขอเปิดโพยก่อน Lactus จริงๆค่ะ ก็ตัวกลิ่นนี้นะคะ หวานนะ แต่เป็นหวานที่เซ็กซี่ ไม่ได้หวานแบบขนมจนเลี่ยนจนแบบปวดหัวหวานแบบ candy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ แต่กลิ่น หอมจริง นึกถึงกุหลาบกับคาราเมล เนี่ยคือกลิ่นที่เราได้กลิ่นจริงทุกคน แล้วก็ตามสีแล้วคือมัน ถ้าไปเดทเนี่ย ก็คือเป็นผู้หญิงเซ็กซี่คนหนึ่งเลยอะ เป็นอาจจะใส่แบบว่าเดรสรัดรูปสีดำ รองเท้าส้นสูง ปากแดงก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ทั้งเราจะบอกว่าทั้งสามกลิ่นที่จะพูดนะคะ ทุกคนสามกลิ่นเนี้ยคือกลิ่นที่ใส่ส้นสูงหมดเลยสำหรับจินตนาการของเรานะ แล้วกลิ่นนี้ก็คือกุหลาบ คาราเมล วานิลา สำหรับตัวนี้ก็ติดทนปานกลางสำหรับเรานะประมาณหกชั่วโมง แล้วก็ที่เราเลือกกลิ่นนี้มาเนี่ยเพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่ แล้วอากาศมันเย็นลงแล้วว่ากลิ่นเนี้ยกระจายตัวได้ดี แล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ ประมาณแบบฉีดสักสี่สเปรย์หกสเปรย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วหกชั่วโมง สมมติว่าเราเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ไปกินข้าวสัก สองสาม ชั่วโมงนั่งคุยนั่งมองหน้ากัน พอชั่วโมงที่สี่เนี่ยกลิ่นอันนี้มันก็จะเริ่มเฟดลงมาใช่ไหมคะ ติดผิว ถ้าผู้ชายมานั่งใกล้ๆเราเขาก็จะแบบว่าหอมจังเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็คือ อืม พอมันเป็นลิปเป็น skin scent อย่างเงี้ย หอมแบบอ่อนๆ เบาๆวานิลานะคะ เราก็เลยเลือกกลิ่นนี้มา <laughs> พูดแล้วก็ขนลุกนะคะ นี่แหละค่ะ Nina Ricci นะคะ Lactus นะคะ กลิ่นต่อไปนะคะ เป็นกลิ่นที่เซอร์ไพรส์เรามากเลย เพราะว่าตาม อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร เว็บไซต์นะคะ fragrantica dot com นะคะ เขาบอกว่า ที่ดึง กลิ่นนี้นะคะ มีสามเขาเรียกว่าอะไร สามส่วน ส่วนประกอบ ส่วนผสมเหรอ อันนี้ก็คือ เอ่อ Jean Paul Gaultier La Belle นะคะ กลิ่นนะคะ ดูจากตามอันนี้เลยขวดนี้คือ เฮ้ย ทุกคนมันเซ็กซี่จริงๆ เป็นกลิ่น เขาบอกว่ามีสามตัวนะคะ เราจำได้เพราะว่ามัน เราก็ได้กลิ่นอันนี้ มีแพร มีวานิลา มี วานิแวร์ ออวานิเวอร์นะคะ ถ้าเกิดออกเสียงก็คือจะเป็น วานิแวร์ ก็คือหญ้าแฝกนั่นเองนะคะ ซึ่งพอสามตัวนี้รวมกันแล้วรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ seductive มาก เราดมปุ๊บ เราหยุดดมไม่ได้ทุกคน ด้วยความที่แพรเป็นผลไม้ที่มีดมแล้วก็ มีความสดชื่นนะคะ บวกกับ วานิลาที่มีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันหอมแบบ ลึกๆอ่ะ วานิลาจะบอกมันหอมลึกๆ อธิบายไม่ค่อยเก่ง บวกกับหญ้าแฝกเนี่ยก็จะมีความเป็น earthy woody นิดนึง พอส่วนผสมสามตัวนี้มารวมกันอะ มันทำให้เราหยุดดมไม่ได้ทุกคน แล้วคือความติดทนนานของมันช็อกเรามากสำหรับเราได้ประมาณ แปด ชั่วโมง ในผิวเรานะ แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง แล้วยิ่งอากาศเย็นๆหน้าหนาว เย็นๆเหมือนเชียงใหม่ตอนกลางคืนอย่างเงี้ย มันอยู่ได้นานมาก แล้วคือ พอมันผสมกับผิวความอุ่นของผิวเราทุกคน กลิ่นเนี้ยมันก็จะแบบ มีความอุ่นขึ้นไปอีก แล้ว มันก็ละเหมือนไม่รู้มันโดนความร้อนของตัวเราอะ แล้วมันก็ระเหย ตัวเนี้ยกลิ่นกับผิว เขาเรียกว่าอะไร กลิ่นมันถูกกับผิวเรามาก แล้วคือ หอมอุ่นๆ แต่ก็มีความเฟรชจากแพรหน่อยๆ ตอนนี้เราว่าจริงๆ ดีมากจริงๆ ปังมากทุกคนก็นะคะ ลองไปดมกันดูสำหรับ อ่า La Belle Jean Paul Gaultier ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวที่ทุกคนเห็น เห็นแพ็กเกจแล้วเนี่ย น่าจะ ใช่ปะวะ หรือไม่ใช่ ไปดูกันค่ะตัวนี้นะคะ อะไรเอ่ย ลังโคม แต่ไม่ใช่ตัวที่อีลานุย ลานุย เป็นลาย La Nuit Tresor เหมือน La Nuit Tresor เป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ à la Folie เราอะ มีไอตัว original นะ La Nuit Tresor ตัวนี้ใช่ไหม ที่เป็น เอ่อ โบนะคะ ดอกกุหลาบอันนี้นะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ย à la Folie นะคะ เป็นกลิ่นที่มันมี มัน มัน มี ดี เอ็น เอ ของตัวเดิม แต่มีความนวล มีความ deep dark มากกว่า เป็นกลิ่น ขนมแต่ไม่ใช่กลิ่นขนมหวานเลี่ยนทุกคน เป็นขนมสำหรับคนที่โตขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่แบบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ อาจจะแบบ ยี่สิบห้า อัพ แต่ถ้าใครที่ ไม่ได้หมายความว่าอายุอ่อนกว่านี้หรือแก่กว่านี้ฉีดไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำหอมก็แล้วแต่ความชอบถูกไหม แต่เราเปรียบเทียบให้ฟังว่าเป็น เป็นขนมหวานแบบผู้ใหญ่แบบโตขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเบอร์บอนวานิลา เอ่อ วานิลาอีกแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวช่วยแป๊บนึง มีเบอร์บอนวานิลา มี อะไรอ่ะ อืม มีแพรอีกแล้วค่ะทุกคน เออ ที่เราได้กลิ่นนะคะ เรา มีตัวเป็น base note ตัวนึงที่เราได้กลิ่น มาแรงมากสำหรับจมูกเราก็คือ tonka bean ตัวนี้มีความ deep dark เซ็กซี่ แต่ว่าไม่ได้กระตกกระตากเหมือนตัวเนี้ย แล้วว่าตัว original เนี่ยเหมาะกับการที่ไป clubbing ไป ไปเที่ยวกับเพื่อนมากกว่าที่แบบว่าเด็กเสิร์ฟได้กลิ่น คนข้างโต๊ะได้กลิ่นแบบ สายปาร์ตี้สายเปรี้ยวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัว original แต่ว่าตัวนี้สำหรับเราอะเราว่าเหมาะกับการที่แบบไป date night ต้องไปนั่งมีกลิ่นเนี่ยมันจะ warm อีกแล้วอะเพราะว่าเป็น bourbon vanilla แหละ มีความแบบโชยเป็นระยะระยะ เหมาะกับการที่แบบว่า นั่งใกล้กัน เหมาะกับการที่สมมติว่ากินข้าวเสร็จไปเที่ยวสายสักนิดนึง อาจจะแบบกลับบ้านมานั่งโซฟาหรือไป คอนโดผู้ชายแล้วก็ต้อง นั่งใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วว่าเนี้ยเป็นตัวทั้งสามตัวที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นกลิ่นที่ เหมาะกับการ นั่งใกล้ชิดกันนะคะทุกคน เออ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละเป็น top three ของเรา ประมาณนี้นะคะทั้งสามตัวนี้ จะบอกว่าให้ดู packaging ทั้งสามตัวนะคะ ด้วยด้วยความที่แบบเป็นสี อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ ดูอันนี้เห็นไหม นั่นแหละเป็น top three ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่า วันนั้น วันกุมภาเอ่อวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ เราจะแต่งตัวยังไง แล้วเราจะฉีดกลิ่นไหนนะคะ แต่ยืนยันว่าทั้งสามกลิ่นนี้สำหรับในความคิดเราก็คือส้นสูงทั้งหมดเลย ต้องใส่ส้นสูงทุกคน เซ็กซี่เท่านั้น เซ็กซี่หมดเลย แต่แบบ still classy นะคะ แบบไม่ได้แบบเซ็กซี่แบบ โป๊อะไรเงี้ย เออ stay classy ค่ะทุกคน ก็สำหรับนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย